นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ Car of No จะมาจัดอันดับรถที่แรงที่สุดในโลก จะมีรุ่นไหนบ้าง เชิญชมกันได้เลยครับ Hennessey Venom F5 Zenvo TS1 GT Venom GT Spider Ducati Chiron Lykan Hypersport 1. Hennessey Venom F5 ซุปเปอร์คาร์ตัวโหด เร็วระดับพายุทอร์นาโด 482 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Hennessey Special Vehicle สำนักแต่งรถจากรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา โชว์ตัว Hennessey Venom F5 รถระดับซุปเปอร์คาร์ตัวใหม่ล่าสุด ที่สามารถขึ้นไปอยู่ในระดับเทพได้ มันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 301 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 484 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ากับพายุทอร์นาโดระดับ F5 ทางทีมงานได้สร้างจากบอดี้คาร์บอนไฟเบอร์ ออกแบบให้มีความดุ เน้นเส้นสาย เหลี่ยมมุมคมชัด โดยมีค่าแรงเสียดทานของอากาศเพียง 0.33 รวมถึงเชสซี่อันแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้มันมีน้ำหนักรวมเพียง 2,950 ปอนด์ หรือ 1,338 กิโลกรัม ในด้านของขุมพลัง ใช้เครื่องยนต์ทวินเทอร์โบ V8 ขนาด 7.4 ลิตร จับคู่กับระบบส่งกำลัง 7 สปีด เร่งความเร็วจากจุดที่หยุดนิ่ง 0 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้อยกว่า 10 วิ และยังทำความเร็วจาก 0 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ต่ำกว่า 30 วินาที สำหรับค่าตัวของมันสนนราคาอยู่ที่ 1.6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 50 ล้านบาท แถมยังผลิตออกมาในจำนวนจำกัดเพียง 24 คันเท่านั้น 2. ดูกาติชิรอน แรงทะลุโลกด้วยความเร็ว 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกสนิทใน 41 วินาที ดูกาติ แบรนด์รถซุปเปอร์คาร์สัญชาติฝรั่งเศส โมเดลล่าสุดของพวกเขาทำความเร็วจาก 0 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเบรกจอดสนิทในเวลาเพียง 41.96 วินาที ก่อนจะนำรถคันนี้มาโชว์บนเวทีแฟรงก์เฟิร์ต มอเตอร์โชว์ 2017 ประเทศเยอรมนี ทุกระบบช่วยเหลือการขับขี่ติดตั้งอยู่ในชิรอน ทำให้การสร้างสถิติโลกครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ด้วยความแรง 1,500 แรงม้า ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด มันทำความเร็วขึ้นไปแตะ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 32.6 วินาที และใช้ระยะทาง 2.62 กิโลเมตร ก่อนจะใช้ระยะทางอีก 941 เมตร เพื่อเบรกให้จอดสนิทในเวลา 9.3 วินาที กลายเป็นสถิติโลกใหม่ด้วยเวลา 41.96 วินาที และมีระยะทางร่วมในการขับ 3,112 เมตร รับรองข้อมูลจาก SGS TUV บริษัทตรวจสอบมาตรฐานชั้นนำของประเทศเยอรมนี ด้วยการใช้ V-Box 3i เครื่องวัดระยะทางระบบดาวเทียม 3. Venom GT Spider Venom GT Spider จัดเป็นรถสปอร์ตในโรงงานที่มีฝีเท้าจัดกว่า ซึ่งในปัจจุบันถูกล็อกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ที่ 261 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Hennessy เปิดตัวเวอร์ชั่นปรับโฉมของ Venom GT Spider โดยเครื่องยนต์ V8 7,000 ซีซี เทอร์โบคู่ ถูกปรับ booster เทอร์โบ 19 psi ทำให้ล่าสุดไปที่ 26 psi ผลที่ได้คือ 1,451 แรงม้า ตัวเลขจากการทดสอบ In-house ของ Hennessy เองอยู่ที่ 2.4 วินาที สำหรับอัตราเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วปลายเกิน 280 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. Lykan Hypersport ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแสดงของภาพยนตร์ The Fast 7 ที่พุ่งทะลุตึกเฉียดฟ้าก่อนจะเหินเข้าไปสู่อีกตึกหนึ่ง Lykan Hypersport ก็เป็นรถคันแรกจากค่ายที่เปิดตัวได้อย่างอลังการงานสร้าง รุ่นนี้มีมูลค่าถึง 3.4 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แต่ว่ามีเพียง 7 คันในโลกเท่านั้น สำหรับเครื่องยนต์มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด 3.7 ลิตร แบบ twin turbo ที่กระชากแรงม้าได้ถึง 750 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 960 นิวตันเมตร Lykan Hypersport เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.8 วินาที และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 385 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 5 Zenvo TS1 เป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นแรกของชาติเดนมาร์ก ทำตลาดมาตั้งแต่ปี 2009 ล่าสุดได้ออกรุ่นพิเศษ TS1 GT ไฮไลท์อยู่ที่เครื่องเบนซิน supercharge คู่ V8 5.8 ลิตร เสื้อสูบแบบโลหะอัลลอยเบาพิเศษ ใส่เพลาข้อเหวี่ยง flat plane เพิ่มกำลังไปอีกเป็น 1,163 แรงม้า พร้อมแรงบิดเพิ่มเป็น 1,100 นิวตันเมตร สับกำลังโดยเกียร์ sequential 7 speed ลงสู่ล้อหลัง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 2.8 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับการจัดอันดับรถแรงที่สุดในโลก แล้วเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่